สวัสดีครับ วันนี้พี่เปามาอะไรครับ
มาหาปลาหา
มาหาทำไม
มามา
เอาอะไรมาให้
เอาต้มยำ
ต้มยำโล
มีต้อง
โรตี แล้วน้องรออะไรตาอยู่
หมู
หมู ไอ้อ้วนขอกินหมูครับดูตาทำน่ากินจังเลย โอ้โห
หมูย่าง
โอ้โหแซ่บไหมนอแซ่บไหมนอโอ้โหรอกินครับรอกิน กินใส่ข้าวไหม
ไม่
เหรออ่ะกินน้ำรอกินน้ำรอนี่ครับเศษโรตีครับ คนเดียวได้ไงมันมีสองอันครับ
อะไรห้อง
ตาทำ มันร้อน
อันไหน
หมูอย่าเพิ่งจับให้มันเย็นๆกว่านี้ก่อน
บายบาย บายบาย
บายบายบาย
บาย